ชีวิตนี้ยังมีหวังหากยังเชื่อในพระเยซู สวัสดีเพื่อนพันธกิจทุกท่าน วันนี้ขอนำพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมมาระโกบทที่ แปด ข้อที่ ยี่สิบสอง จนถึงข้อที่ ยี่สิบหก มาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ เพื่อเราทั้งหลายจะได้รับการหนุนใจชูกำลังขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า โดยพระวจนะของพระเจ้ากล่าวดังนี้ พระองค์กับพวกสาวกจึงไปยังเมืองเบธไซดา มีบางคนพาคนตาบอดคนหนึ่งมาหาพระองค์ และทูลอ้อนวอนขอให้พระองค์ทรงสัมผัสคนนั้น พระองค์จึงทรงจูงมือคนตาบอดออกไปนอกหมู่บ้าน เมื่อทรงบ้วนน้ำลายลงที่ตาของคนนั้นและวางพระหัตถ์บนตัวเขาแล้ว พระองค์ตรัสถามว่าท่านเห็นอะไรบ้างหรือไม่ คนนั้นเงยหน้าดูแล้วทูลว่า ข้าพระองค์มองเห็นคนเหมือนต้นไม้เดินไปเดินมา พระองค์จึงวางพระหัตถ์บนตาของเขาอีก แล้วเขาก็เพ่งดู และตาก็หายเป็นปกติ มองเห็นสิ่งต่างๆชัดเจน พระองค์จึงตรัสสั่งให้คนนั้นกลับไปที่บ้านของตนเอง และทรงกำชับว่า อย่าเข้าไปในหมู่บ้านนั้น พี่น้องที่รักครับ ชีวิตนี้ยังมีหวัง หากยังเชื่อในพระเยซู เหมือนคนตาบอดคนนี้ที่มีคนแนะนำให้เขาได้รู้จักกับพระเยซู มีคนมาอ้อนวอนขอให้พระเยซูรักษาตาบอดของเขา และวิธีของพระเยซูนั้นเป็นวิธีที่แปลกประหลาดนะครับ ไม่เหมือนคนอื่น แน่นอนพระองค์มีวิธีไม่สำแบบและก็ไม่ได้ตายตัว แต่พระองค์เป็นผู้พิจารณาเองนะครับว่าจะตอบสนองต่อความเชื่อของคนคนนั้นอย่างไร เหตุการณ์นี้พระเยซูได้จูงมือคนตาบอดนะออกไปนอกหมู่บ้าน และพระองค์ก็ใช้วิธีของพระองค์โดยการนำนะฮะเรียกว่าบ้วนน้ำลายลงที่ตาของคนนั้นนะบ้วนน้ำลายลงที่ตานะครับ แล้วก็ถามว่าเห็นอะไรหรือไม่นะครับ ประการแรกนั้น พระองค์บ้วนน้ำลายไปเลยนะครับ เมื่อทรงบ้วนน้ำลายลงที่ตาคนนั้นแล้ว และวางพระหัตถ์บนตัวเขานะฮะเป็นวิธีที่แปลกประหลาดนะครับ เป็นวิธีที่แปลกประหลาดสุดพิสดารเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นการรักษาโรคของพระเยซูนะครับ ไม่มีเหตุผลว่าทำไมพระองค์ทำเช่นนั้น แต่สิ่งที่อยากจะแบ่งปันกับพี่น้องก็คือวิธีของพระเจ้า วิธีของพระเยซูคริสต์เจ้านั้นอาจจะแปลกประหลาดแต่นำมาซึ่งผลลัพธ์ก็คือชายคนนั้นมองเห็นสิ่งต่างๆอย่างชัดเจนสิ่งสำคัญพระองค์กำชับผู้ชายคนนี้ว่าเมื่อหายแล้วมองเห็นแล้วอย่ากลับไปหรือเข้าไปในหมู่บ้านนั้นเพราะว่าพระองค์นั้นจูงมือเขาออกมาพี่น้องที่รักครับ สิ่งที่ผมได้รับและแบ่งปันกับพี่น้องก็คือว่าพระองค์จะไม่ทำกิจมหัศจรรย์ของพระองค์ท่ามกลางคนไม่เชื่อ แต่พระองค์จะทำกิจมหัศจรรย์ของพระองค์ท่ามกลางคน ที่มีความเชื่อ พระองค์จูงมือชายคนนี้ออกมาเพื่อให้เขาได้จดจ่ออยู่กับพระเยซูเพียงลำพัง และพระองค์ได้ทรง กระทำสิ่งที่พระองค์เห็นควรโดยการบ้วนน้ำลายลงที่ตาของเขาวางมือบนตัวเขาถึงสองรอบนะครับและเขาก็หายเป็นปกติและก็ทรงกำชับว่าอย่ากลับเข้าไปในหมู่บ้านนั้นแต่ว่าให้ตรงไปที่บ้านของเขาทันทีนะครับพี่น้องครับดังนั้นเนี่ยพระเยซูทรงรู้ว่า อะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเขาหากเขากลับเข้าไปในหมู่บ้านแน่นอนครับอาจจะมีคำถามจากคนในหมู่บ้านว่าพระเยซูรักษาคุณยังไง แน่นอนครับถ้าเขาอธิบายนะฮะไม่ถูกใจคนฟังก็อาจจะนำมาซึ่งความสงสัยเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็จะสร้างปัญหาให้กับชายผู้นี้ ดังนั้นพระเยซูบอกว่าอย่ากลับเข้าไปในหมู่บ้านแต่ให้ตรงไปที่บ้านของท่านเลยนะครับพี่น้องครับเหตุการณ์นี้ถูกบันทึกในพระธรรมมาระโกบทที่แปดข้อที่ ยี่สิบสองจนถึงข้อที่ยี่สิบหกการรักษาคนตาบอดที่เมืองเบธไซดาวิธีของพระองค์นั้นแปลกประหลาดใช่นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่อยากจะให้พี่น้องมีความเชื่อในวันนี้ก็คือแม้ว่าชายตาบอดดูเหมือนว่าชีวิตหมดหวังชีวิตมืดมัวชีวิตมืดแปดด้านเพราะว่าไม่เพียงปัญหารุมเร้าแต่ว่าเขามีปัญหาที่ กายภาพก็คือดวงตาของเขานั้นมืดบอดด้วยนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้หมดหวังเพราะว่าเขามาเจอพระเยซูนะมีคน มาแนะนำนะครับมีคนมาร้องขอบางคนนะครับทูลอ้อนวอนนะมีบางคนอธิษฐานเผื่อเราทูลอ้อนวอนให้พระเยซูรักษา ผู้ชายคนนี้นะครับ ดังนั้น พี่น้องที่รักครับ เมื่อผู้ชายตาบอดคนนี้แม้ว่าเขาตาบอดแต่ว่าเขา ได้มารู้จักกับพระเยซู ชีวิตของเขาจึงไม่สิ้นหวังแต่ชีวิตของเขานั้นกลับมีความหวังและมองเห็นสิ่งต่างๆอย่าง ชัดเจนชัดแจ้งนะครับดังนั้นขอพระเจ้าได้โปรดทรงช่วยเราทั้งหลายให้เรามีความเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าและให้เรารู้ว่า หากเรายังเชื่อในพระเยซูอยู่ ชีวิตของเรามีความหวังได้เสมอนะครับพี่น้องครับ เหมือนชายตาบอดคนนี้แม้ชีวิตมืดแปดด้าน แต่พระเยซูเป็นความสว่างของเขา และทรงรักษาตาของเขาให้หายบอด และเป็นตาที่หายเป็นปกติ มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนนะครับ พี่น้องที่รักครับ ขอให้พระคำของพระเจ้าหนุนจิตใจชูใจของเราทั้งหลายว่าวันนี้เรามีพระเยซู เราเชื่อในพระเยซู เรามีพระองค์ในชีวิตของเรา เราไม่สิ้นหวังอย่างแน่นอน แต่ตรงกันข้ามเราจะมีความหวังและมีกำลังใจในการดำเนินชีวิต เพราะว่าเราสามารถร้องทูลพระเยซูได้โดยตรงนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีใครไปบอกผ่านนะครับ ว่าฝากไปบอกพระเยซูไม่ต้องนะครับ เราบอกพระองค์ได้โดยตรงนะฮะ โดยตรงนะครับพี่น้องครับ ดังนั้นนะฮะ แม้เหตุการณ์และก็ตัวอย่างในพระคำของพระเจ้าบอกว่ามีบางคนพาคนตาบอดคนหนึ่งมาหาพระเยซูและทูลอ้อนวอนขอให้พระองค์ทรงสัมผัสคนนั้น พระองค์ก็จูงมือนะฮะทรงจึงทรงจูงมือคนนั้นออกไปนอกหมู่บ้าน ทรงบ้วนน้ำลายลงที่ตาคนนั้นและวางพระหัตถ์บนตัวเขา พระองค์ตรัสว่าท่านเห็นอะไรบ้างนะผู้ชายคนนั้นบอกว่าเห็นคนเดินไปเดินมาเหมือนต้นไม้นะครับ เดินไปเดินมา พระองค์ก็วางนะครับ จึงวางพระหัตถ์บนตานะบนตาบนตาเขา อันแรกพระองค์บ้วนน้ำลายลงที่ตาและวางพระหัตถ์บนตัวเขา อันที่สองนะครับ พระองค์ก็เอาพระหัตถ์วางที่ตาเลยนะ วางที่ตาของเขา แล้วก็ทรงรักษาเขาและตาของเขาก็หายเป็นปกติ ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ ผู้ชายคนนี้ แม้ดวงตามืดบอด แต่ชีวิตไม่สิ้นหวัง เพราะเขาได้มาเจอพระเยซู วันนี้ดวงตาของเราไม่มืดบอด แต่อย่าให้จิตใจของเรามืดบอด ขอให้เรามีพระเยซูและทูลอ้อนวอนต่อพระเยซูโดยตรง ฝากใจฝากชีวิตของเราไว้กับพระเจ้านะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ หวังใจว่าท่านจะได้รับการหนุนน้ำใจจากเพื่อนพันธกิจนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน ขอบคุณที่ติดตามเพื่อนพันธกิจเคียงข้างทุกพันธกิจ สวัสดีครับ